สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับยินดีต้อนรับสู่ Rabbit kung นะครับ วันนี้ผม ฮะอยู่ในเกมโปเกมอน Fire Red นะฮะ โอเค นะครับเกมโปเกมอน Fire Red นะก็ เป็นเกมตัว GBA นะฮะ GBA เป็นเกม หรือชื่อเต็มครับของ GBA ก็คือ Game Boy Advance นะครับนะ GBA นะฮะ ก็นี่ฮะ ตอนนี้เราอยู่ในบ้านเมืองพาเลททาวน์นะครับ นะเดี๋ยวเราจะลองเดินไปดงหญ้าดูนะฮะ ด็อกเตอร์เฮ้ยด็อกเตอร์มา เฮ้ยรอก่อน มันอันตรายโปเกมอนป่ามันจะอยู่ใน ต้นหญ้า คุณต้องมีโปเกมอนก่อนเพื่อปกป้องคุณ ฉันรู้ตามมานี่ ครับกิน เป็นเพื่อนของเราเป็นศัตรูคู่แข่งกันก็ได้นะครับเรียกว่าศัตรูคู่แข่งนะฮะ หลายคนอาจจะยังไม่รู้ว่าชื่อผมในเกมโปเกมอน Fire Red ชื่ออะไรชื่อ Rabbit นะฮะ บอกชื่อเอาไว้หน่อยเดี๋ยวหลายคนจะงงว่าเวลาไปคุยกับคนเนี่ย Rabbit มันคืออะไร นะ โอเคนะตรงนี้นะครับด็อกเตอร์เขาให้เลือกโปเกมอนได้แล้วนะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะขอสุ่มเลือกดีกว่า3 2 1 0ฮิโตคังเงะ นะฮะ โอเค ผมจะเอาฮิโตคังเงะนะฮะโอเค เย้ หนูไม่มี nickname นะครับผมจะยังคงความเป็น original ไว้นะฮะอ่ะฮะ เขาเนี่ยส่วนใหญ่นะครับเกมโปเกมอนจากที่ผมได้เล่นมานะครับทั้งหมดผมเล่นภาคไอ้นี่อะไรนะภาค Black นะของ Nintendo นะครับแล้วก็เล่น ภาค White นะครับใน GBA แล้วก็เล่นภาค Emerald ถ้าเรียกผิดก็ขอโทษด้วยนะฮะภาคที่มันเป็นรูปเรคอซ่าภาคนั้นแหละผมเล่นมานะฮะแล้วก็ไอ้ภาคนี้แหละ นะฮะสังเกตว่านะครับพวกแข่งจะเลือกโปเกมอนที่มีธาตุได้เปรียบกว่าเราหนึ่งธาตุนะครับฮะคราวนี้กินเขาเรียกแล้วว่าเวทและปิดเดี๋ยวก่อนและปิดมาเรามาเช็คเอาโปเกมอนกัน come on เขาบอกนะฮะ มาแล้วกรีนส่ง เซนิกาเมะมา โอ้ for Pete's sake so pushy as always แล้วปิดโอ้ไม่ต้องอ่านแล้ว ขี้เกียจ แปลภาษาไม่ค่อย แข็งอังกฤษ ถ้า HP ใครเหลือศูนย์จะ win นะครับ ส่วนอย่างนั้นก็ชื่อนะฮะ มีชื่อ มีเพศ มีเลเวล มี HP ฮิโตคังเงะใช้ท่าข่วนนะฮะ มีฮิโตคังเงะมีท่าข่วนกับท่าขู่คำรามมั้งโกรไม่รู้อะ อือฮึ ท่านี้นะครับจะเป็นลดการป้องกันนะครับ Tail Whip นะฮะ ผมจะข่วนๆไปเรื่อยๆนะฮะ อ่าฮะ อือฮึน่าจะชนะแล้วนะ โอเคครับ ได้70 XP level 6แล้วครับ โอเค excellent โอเคครับ ณ ตอนนี้เราจะออกเดินทางกัน ไม่พูดพร่ำทำเพลงแล้วนะครับ ก็หลายคนอาจงงนะครับ ว่าตอนเปิดเกมมาเป็นยังไง ก็จะขึ้นเป็นรูปหน้าดำๆนะฮะ แล้วก็จะเขียนว่า Nintendo Game Freak บ้าบออะไรของมันก็ไม่รู้ แล้วก็ให้กดไปกด Press Start แล้วก็ New Game จะเจอรูปดรกิโดแล้วก็ตั้งชื่อ ตั้งเพศ นะครับ แล้วก็ผจญภัย นั่นแหละ เหมือนที่ผมอยู่ในบ้านเจอแม่นะฮะ นะครับ ตอนนี้เดี๋ยวคนคนนี้เขาคือ ใคร Hi I work at a Pokemon Mart อ๋ออยู่ที่ Pokemon Mart นั่นเอง นะฮะ อือฮะ อือฮะ โอ้ได้ potion ครับ ขอบคุณครับ <laughs> ดื้อๆอย่างนั้นเลยไปเอามาดื้อๆเลย นะฮะ ก็ นะฮะ ก็ เกมโปเกมอนเนี่ย นะ ถ้าใครไม่รู้จักก็ผมว่าแปลกอะนะ โปเกมอนเนี่ย นะใช้ท่าควรชุบ ก็ชนเหรอ อือฮะ ตาย อือฮึอือฮึอือฮึ เพลงรัวมาก เออ สะดุ้งเลยฮะ ป๊อปโปมาหานะ Scratch เราจะเดินทางไปเมืองต่อไปกันนะครับ นะฮะ <coughs> โอ้โห ท่านผู้ชมฟังเสียงเพลงนะฮะ รัวมาก เรียนพ่นไฟนั่นแหละครับ เรียนรู้การพ่นไฟ โอเค ครั้งนี้ของผมเรียนรู้การพ่นไฟละ อือฮึ ถึงครับ Village City เป็นเมืองที่ เงียบ นะฮะ เงียบ ก็ไปโปเกมอนเซ็นเตอร์กันเลยนะฮะ รักษานะฮะ เอ้ยกดผิดกดผิดผมกดผิดผมกดผิดขอโทษขอโทษฮะ ขอโทษฮะ นี่ครับ เราจะไปต่อกันเลยนะฮะ ตรงนี้มีคุณลุงขวางทางอยู่โอ้ย อะไรแล้วเนี่ย อะไรฟระคุณลุง คุณลุงเป็นไร หิวอะไรเปล่าลุง อือฮึHey you came from Pallet Town คนมาจาก Pallet Town ฉันรู้ คุณรู้จัก Professor Oak หรือเปล่า ใช่ไหม อะไรสักอย่างจะไม่ค่อยแข็งอังกฤษนะฮะ อะไรอีกแล้วเนี่ย ตะกี้จากที่ผมอ่านนะครับ อ่านตะกี้นี้นะฮะ ที่ พ่อค้าโปเกมอนเขาบอกนะครับ เขาบอกเราว่าเอาพัสดุเนี่ยไปส่งให้ด็อกเตอร์โอกิโดะนะฮะ แล้วผมก็เจอกับหนูสีม่วงที่ชื่อว่าโคลาต้านะฮะ ผมก็พ่นไฟใส่มันนะครับ แล้วมันก็จะตาย อ้าว ไม่ตาย ซะงั้น พ่นไฟอีกดิ ตายสิ ตายแล้วสินะ โอเคครับ ตามเนื้อเรื่องเลยนะฮะ โอเค โอเค delivery นะฮะ delivery กินนะครับ เขาบอกว่าฉันต้องได้ก่อนนะครับ บนโต๊ะนี้ มีโปเกเด็ก โปเกเด็กเนี่ยครับ เขาบอกว่าเป็น is a high tech encyclopedia โอ้โห มันแปลว่าอะไรก็ไม่รู้ อือฮึ แล้ว ครับ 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 อือฮึ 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 ครับ ก็ นะฮะจากที่ผมอ่านตะกี้นี้แล้วนะฮะ เขาบอกว่านะฮะ ดร.คิโดเนี่ย เขามีจุดมุ่งหมายนะครับที่จะจับโปเกมอนให้ได้ครบทุกตัวแต่ทว่าเขาแก่เกินไป เขาก็เลย ไม่ทำแล้วนะครับ นะก็จะฝากภารกิจไว้ให้เราทำ นะครับ ไปว่าพ่นไฟ ควร ต่อไปนะฮะ ก็จะ นี่นะฮะ โปเกเด็กนะครับ เราซีน4ตัวนะครับเพราะเราเจอ ฮิโตะคาเงะเจอซึนิกาเมะนะฮะแล้วก็เจอตัวโคราตะแล้วก็บัปโปะนะครับนะ ฮะ โปเกมอนของเราก็มีฮิโตะคาเงะ ที่กำลังเต้นโยโย่อยู่นะฮะ โคราต้าเลเวล4อันแน่ จัดการ เลเวล8นะครับ คุณลุงลุกแล้วคุยกับลุงหน่อย คุณลุงเขาจะจับบีเดอร์ให้ดูนะครับ ปิ้ว อ่ะฮะ ทำไมลุงไม่สู้ล่ะลุงเอาตัวเองไปสู้ทำไมอ่ะลุงลำบากมากเลยนะลุงครับ แค่มาดูคุณลุงแค่นี้ได้ทีวีมาหนึ่งทีวี ทีชี่ทีวีนะไม่ใช่ทีวี นะ อะไรก็ไม่รู้นะ เดี๋ยวเราจะกลับมานะฮะณตอนนี้นะครับเรามาอยู่ตรง เรียกว่าอะไรป้อมยามเหรออะไรก็ไม่รู้นะฮะ นะที่มีโต๊ะมีผู้คน นะครับและตรงนี้เป็น Viridian Forest เหรอ โอเคเขาบอกว่าโปเกมอนแมลงเยอะไหนลองดูดิ โอ้คาตาปี้ขอบคุณครับ อือฮึ เห็นไหมโปเกมอนมาเลยนะครับ เคยงั้นวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณที่ติดตามและรับชมนะครับ สวัสดีครับ